นายเห็นไหมเนี่ย
มันเป็นแบบนี้
ต้องกระโดดต่อต่อกันเลยเหรอ
สไปเดอร์แมนเพื่อนนายจะทำได้ไหมเนี่ย นายทำได้ใช่ไหม
That is Spider-Man.
แต่ถ้าทำแบบนี้ก็
เอามือทางฝั่งนู้นเออไม่ไม่อยู่เป็นสไปเดอร์แมนไปแล้ว กลายเป็นสไปเดอร์แมนไปไม่ได้
อันนี้พินนะ
แต่ถ้า
หาใน Google ไม่ได้แล้ว
ทำงานหาของแบบพินก็เนี่ยพินเต็มไปหมดเลย
Google มันไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วมันมี
It is upside down
นี่ถ้าทาเดียว
เอาแล้วอันนี้ไปไหนอ่ะ วางแล้วนะ
แล้วก็กินหนึ่งสองสาม
โอเค ใครคนแรก
น้องฟาง
น้องฟางจับฉลาก
อยากได้ม้า
เลขอะไรเลขสอง
น้องฟางกระโดดมาสองอย่าลืมมืออย่าลืมมืออ่ะกระโดดมาอันนี้
กระโดดไปสอง
เฮ้ยเฮ้ยเอออ่ะแล้วก็ถาม
What is your name?
What is your name?
Give it up.
ไม่อะไร
My name is
Mister Oogway.
My name is อะไร
My name is อะไร
ตอบชื่อตัวเอง
My name is โอเคอ่ะแล้วเราก็ไปตอบข้างหลัง แล้วก็จำไว้ว่าเราได้สองนะ โอเคไหม ไปไปต่อหลังลูก
แต่เขายังไม่ได้วางมือกลางนะ
วางแล้ววางแล้วพี่เห็น
อ่ะ
หนึ่งกระโดดหนึ่ง
One.
What is this? This is a This is a โอเคเก่งมากจำไว้นะได้หนึ่ง
อ่ะเลือกเร็ว
นั่นจะเป็นเจ้า
เอาหนึ่งเอาไปไหนอ่ะ
หนึ่ง
One.
เอาทำไมมีแค่นี้อ่ะ
What is that? สัตว์น้ำตาล
เอ้ยฮาริมานี่ก่อนยังไม่ได้ตอบคำถามเลยเนียนเนียนเลย
กระดาษที่เหลือเขียนสีนะ
เอาใหม่กระโดดใหม่กระโดดใหม่หนึ่งสองสามมือมือ What is this? อุ้ยระวังมันยับระวังอย่าทำให้มันยับลุกขึ้นลุกขึ้น What is this? This is a
พี่ต้องเขียนฉลากสีอ่ะ
This is a
ช่วยเขียนฉลากสี
This is a This is a
It is a
โอเค
ไม่เล่นเลย
พี่บินพี่บินมาใช่ปะ
ไม่ไหน
คนเนี้ย
กระโดดไปสอง
อ่ะ
ถ้าใครไม่เอาอ่ะเอ้ยถูกต้องมือข้างเดียวนะ มือข้างเดียว How old are you?
ครับกระกระดาษกระดาษเท่านี้หรือว่าพับพับเนาะ
ไอ้คู่กับ
อ่ะพี่บินเขียนเดี๋ยวต้องขีดให้
เขียนเขียนว่าไม่เหรอ
ใช่นี่มัน
I am nine.
เรือ
อ่ะ
เขียนเลขอะไรอ่ะ
เลขสี่หมดเลย เขียนแนวนอน
สี่
แนวตั้งแนวนอนแนวนอนวะ
แนวนอนแนวนอน
ไม่เดี๋ยวหนูเขียนให้ เอาฉีกให้ฉีกให้อีกฉีกให้อีก
เอาพี่จะเขาก็ได้
เดี๋ยวพี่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 ก็ตรงเนี้ยสี่คนเลยอ่ะไอ้สามคนเลยอ่ะมาช่วยมาช่วยหน่อยดิจะได้ไม่ต้อง dead dead air เข้าใจปะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบพอเราสมมติเราถามน้องพลอยใส่อย่างนี้ใช่ปะแกก็ถามน้องคนที่สองเลยต่อเลยอ่ะ
อ๋ออ๋อได้ได้ได้
ไม่ไม่อีกอันนะมีอยู่
อยากย้ายเข้าไป
อันนี้จะเขียนอะไรอ่ะ
เขียนเลขสี่อืม
เขียนเลขเหรอ
แปดเอาถึงแปดนะ
อืมไม่เขียนเลย
งั้นงั้น
เอาเลขหนึ่งเมื่อกี้ออก เอาเลขหนึ่งเมื่อกี้ออกอันนี้ได้ละมาไม่ได้จับเอง
โอเคเดี๋ยวนะ
มึงครบปะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนเอง
เท่าไหร่โอเคเอากระโดดไปสาม อย่าลืมวางมือถ้าไม่วางมือ ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้อย่างนี้นะ เอาไปลูก
กระดาษแผ่นแรกยากมากเลยอะ
กระโดด กระโดดเลย
อืม
น่าจะเอามาจากมาสำรองเนอะ
ผิดเปล่า
โอเค
อ่ะแล้วก็กระโดดไปอีกหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็รู้มีเข้าแล้ว
เอามือวางไว้ด้วยเอามือวางไว้แล้วก็
แล้วเราต้องเอาอีกวะ
โอ้ยระวังระวัง
กระโดดกระโดดไปเลยไม่เป็นไรหลุดช่างมัน พี่พี่ค่ะมาช่วยดูความเรียบร้อยตรงนี้หน่อยนะโอเคนี่เห็นไหมคนนี้เล่นเป็นเนี่ย
ทำไงดีอะแจกจัง
โอเค พี่จะถามเราว่า What would you like to be in the future?
ว้ายตาย
I
I would like
พี่อี
to be
เด็กฉัน หายอยู่
to be doctor.
โอเคเก่งมาก
พี่เป็นครูแล้วเหรอเนี่ย
ยัง
พี่ มาช่วยหน่อยดิ ไปช่วยตรงนู้นอ่ะ
อ๋อ
อ่ะได้ได้
สองอ่ะ
ไป
เอา มากระโดดวางแล้วลูก
เอาไม่มาอีกอันเนี่ย